เย็นนี้ฉลองแล้ว
เดี๋ยววันที่25เลี้ยงใหญ่
25ก็ฉลองใหญ่อีก สองเด้งเลย
เดี๋ยวเย็นนี้เขาเลี้ยงให้
ครับ
แน่ใจนะครับอายุ60แล้วอะ
ผมฝากธนาคารไป5 ปี
เหมือน45อยู่นะ
นี่คนนี้ผมสีดอกเราไม่มีเหมือนคุณเลยคุณน่าจะเกษียณเลย
ใช่เหรอตี
พอวิโรจน์ยัง
ฝากแบงค์ไว้เยอะ ไม่มีตังค์ฝากเอาอายุฝากไว้
แน่ใจนะครับอายุ60ไม่ใช่45นะ คำนวณผิดหรือเปล่า
ไหนนะ กจแล้ว เหลือกี่ปี10 ปี ไม่กว่า 10 ปี
ท่านผู้ตรวจครับแน่ใจนะครับอายุ60แล้วครับไม่ใช่45นะ
อะไรนะ อะไร
แน่ใจนะครับว่าอายุ60แล้วครับ
61ด้วย เหมือนแอด
ผมดูแล้วเหมือนก็50กว่าเองนะครับ
บวกไปด้วย
ขอบคุณนะครับ ต้องขายไปหน่อย รุ่นนี้รุ่นสร้างกรมพัดเลยเนี่ย
มันมียาวิเศษของสวีเดนอ่ะไปเลยทุกอย่างไทยธรรมชาติ ได้แล้ว
ใครเป็นผู้โชคดี
มาแต่งเอง
ไงเนี่ย
เข้าไป
ครับ
ลงไปหน่อยเลยเอาพี่ไหม